สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย ทุกท่านทุกคน แม่นมเอา เวอร์ชั่นง่ายๆนะคะ ง่ายๆค่ะ แกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะ หน่อไม้ไปเก็บเอาหลังบ้านมานะคะ ในสวนค่ะ กลับออกจากสวนมาก็มืดตึ๊บเลยไง ไปดูนะคะว่ามืดยังไงนะ ตอนไปเก็บผักมืดยังไงอะไรยังไงติดขัดอะไรไปติดตามดูนะ ไม่ได้โกหกนะ มีภาพแล้วก็มีหลักฐานนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะ ไปอย่างใกล้ชิดนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น กับแม่นมนะ แต่ละวันแต่ละวี่แต่ละวันมันเกิดอะไรขึ้นไปติดตามกันจ้า
เก็บผักค่ะทุกท่านค่ะ จะได้มันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แก่ละก็แก่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ มันจะยาวเกินไปมันจะไม่หวานนะประมาณนี้ แล้วก็จะทำ แกงใส่ปลาย่างนะคะ วันนี้จะแกงใส่ปลาย่าง นิดๆหน่อยๆทำไปค่ะ มืดแล้วนะคะมืดแล้วค่ะ โหลดคลิปแล้วก็ออกบ้านไปนะคะไป ไปแล้วค่ะเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่แล้วไปแกงกันแล้วนะน้ำไม่ค่ำนะคะต้องออกจากสวนมานะคะ เก็บผักไม่ได้เก็บนั่นนะโหลดคลิปค่ะเมื่อกี้ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ
บอกเลยว่าคนงงง่ายกินง่ายนะเห็นไหมมาเด้อมากินด้วยกันเด้อแม่นมชีวิตเรียบง่ายกินได้หมดค่ะผักอะไรก็กินได้เด้อมากินด้วยกันเจ้ามาเด้อแกงผักอันนี้อายะตะเอียก็อิ่มแล้วนะเจ้านะเจ้านะเจ้า สวัสดีเจ้าแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้า มาค่ะแกงใส่ปลาย่างตอนนี้น้ำกำลังจะเดือดนะทุกท่านค่ะน้ำกำลังจะเดือด ผักก็นี่ นี่ผัก ล้างไปละโอเคนะคะไปต่อกับไปเก็บผักของบ้านอีกนิดหนึ่งลงไปเลยเรื่องของเรื่องอ่ะเราโหลดคลิปช้าก็ทุกท่านค่ะเลยทำกับข้าวช้าไปนิดหนึ่งเนาะ มาค่ะ โอ้โหผักจะนอนหลับแล้วนะเนี่ย บุกขะตื่นขะตื่น ต้องใส่นะคะงานนี้ต้องใส่ อืม นี่ได้กี่ยอดก็เอานะทุกท่านค่ะ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย มันร้อนแบบฉึกๆเลยนะทุกท่าน โอเค ปิดตรงนี้นะ นี่ค่ะ เสียงอะไรเนาะ เสียงรถ ไซเรน คนไข้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยต้องเก็บ นี่อีกค่ะ ยอดอวบๆตัดตรงนี้ ตัดตรงโคนได้ยินเสียงรถไซเรนไหมคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมข้างข้างข้างยอดมีหมดค่ะ เราเอาบ่อยนะเราใช้บริการเขาบ่อยนะ เขาตอบแทนเราอย่าง สุดๆเลยวันเว้นวันวันเว้นวันประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะออกมาใหม่ ไปค่ะหมดหรือยัง ยังไม่หมดข้างบนนู่นนะ ข้างบนนะเหรอ ข้างบนไม่เห็นนะโน้มลงมาดิ โน้มลงมาจิได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้ยอดยังตรงอยู่เลยอ่ะตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้เอาถุงมาก่อน ย้ายต้นนะมีแค่สองต้นก็โอเคแล้วแหละ นี่กิจวัตรประจำวันเห็นพี่จงบอกวุ่นวายมันวุ่นวายจริงๆ โหลดคลิปมันไม่ไปตรงนั้นค่ะโหลดคลิปมันไม่มันไม่ผ่านอะ โหลดคลิปมันไม่ผ่านเราก็ต้องรอให้มันจบนะไม่งั้นเราใช้เครื่องไม่ได้ เออ ใครถ้าใครเข้าใจก็จะเข้าใจเราถ้าเขาไม่เข้าใจก็หายไปไหน เราก็ต้องดูแลบ้านของเราก่อนเนาะ อันนี้มันเรื่องจริงไหมแต่เพื่อนๆเราก็ไปอีกแล้วเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะ แต่เราต้องเอาแต่ละรอบนี่แหละแม้แต่ จะกินข้าวยังไม่มีเลยกินเลยงั้นค่ะนี่แหละ เก็บผักตรงเนี้ยประมาณทุ่มแล้วมั้ง น่าจะทุ่มแล้วมั้งพอแล้วมั้งเนาะ หมดหรือยัง ได้แค่นี้ก็พอแล้วกลิ่นเขาเฉยๆนะ ตั้งหม้อไว้ละไปเดินต่อค่ะเก็บผักหวานไปด้วย ผักหวานบ้าน ถ้าเราไม่เก็บก็เสียดายเนาะ ถ้าเราแกงกับปลาย่างเอาไปเถอะอู้อู้อู้มดหรือกัดอะไรกัดเรา เก็บกันนะอันนี้ถือว่าปีนี้ไม่มีค่อยมีนะทุกปีเยอะกว่านี้ ต้นแก่ๆนั่นเนาะพอดี เราตัดเขาทิ้งเองนะน้องคนนั้นเรามาตัดทิ้งพอตัดทิ้งเขาก็ เมล็ดเขาก็ไม่เต็มที่ให้เราประมาณนี้ทุกทีเต็มเลยแถวนี้ใช่หมดเลย หมดงดแงะแงะไป ไปเดี๋ยวแล้วก็ได้ผักมา แค่นี้มารวมตรงนี้ รวมตรงนี้ก็จบเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะรวมทีเดียวนะจบเลยค่ะ อ่านี่เลย ไปดูดิเดือดหรือยังน้ำอ่ะเดือดแล้วเราให้ หน่อไม้สุกก่อนเนาะเราแกงใส่หน่อไม้หนึ่งหางนะ หน่อไม้มีนิดเดียวก็ใส่แค่นี้เราปลาย่างยังไม่ฟูเลยเนาะประมาณนี้ ปรุงรสไปเลยลูกปรุงรสเลยนะปรุงรสมันขาเผ็ดมาค่ะเราต้องปรุงแล้วนะคะ ก็ต้องใช้นะ จะมีน้ำตาลอ้อยเราใส่น้ำตาลอ้อยก็ดีแต่เผ็ดอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะ เราไม่ชอบ คือมันไม่กลมกล่อมมันไม่เป็นธรรมชาติ ยายบอกว่าถ้าไปให้เป็นธรรมชาติก็ใส่ตาลอ้อยตาลอ้อยมันจะหวานแบบดั้งเดิม มีเผ็ดแหลมๆมันก็ได้โอเคนะ จะเก่งผักเมื่อกี้เราใส่พริกตั้งสี่เม็ด นะคะใส่อ้อยนะอ้อยแบบโบราณน้ำตาลอ้อย อือหือ นะคะ ปลาร้านิดนึงเติมปลาร้านิดนึง โอเค ปิดฝาต่อนะปิดฝาต่อแล้วค่อยมาให้เขาเดือดนะให้เขาละลายแล้ว
ทำไมถึงเป็นพ่อค้าที่หิว
นั่นเห็นไหม
เพราะว่าแกงเท่าไหร่ก็ไม่เปื่อย พ่อค้าหิวไปขายของมา
เนี่ยโอ้ยตายแล้ว เบาเสียงคุณป้าก่อนนะคะ
กินก็มีน้ำ
เบาเสียงคุณป้าเห็นไหมกำลังทำกับข้าวอยู่เด้อเนี่ยเวลานี้นะ เดี๋ยวจะเข้าไลฟ์ตัวเองแล้วเด้อ เมื่อกี้เหลือเก้านาที เพชรอยู่ว่ะพี่น้องเอ๋ย มันต้องแก้ด้วยอะไรเนาะ เอาผักใส่แล้ว ผักใส่เลยเด้อทุกท่านค่ะเพชรจ้า เดี๋ยวต้องแก้ด้วยมีอีกหนึ่งวิธีนะ แค่ผักเอออะไรเนาะพริกสามเม็ดอะให้มันมันแรงขนาดนี้ละวันนี้เปลี่ยนเป็นพริกพริกแห้งแล้วทุกท่านไม่ใช่พริกแดงไม่ใช่พริกสดเด้อ นี่แหละเขาแกงหวานแต่อันนี้เขาเรียกว่าแกงหวานเนาะประมาณนี้นะนี่เลยค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเราก็จะ กดเขาลงไปนะให้เขาไม่ให้เขาช้ำเนาะให้เขาเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะ พอเดือดแป๊บๆก็สุกแล้วก็กินได้นะประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าผักลงไปแล้วมันจะมีเผ็ดไหม ถ้าเผ็ดก็ต้องจัดการนะคะ นั่น หน้าตาก็ไม่เหมือนทุกครั้งนะเนี่ยใส่ปลาย่างนะคะ ใส่หน่อไม้นิดนึง นี่แค่นี้เอง เนี่ยแกงใส่ปลาย่างก็ได้นะมันมันแกงได้หลายอย่างผักเสี้ยวนะ แกงบ้านๆเนี่ยได้กลิ่นละได้กลิ่นแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆมีเห็ดมีอะไรก็ใส่ได้นะแต่ไม่ได้ไปตลงตลาดอะไรหรอก นี่ ไปหาผักบุ้งไม่มีหลังบ้านนะเพราะว่าน้องเขาเพิ่งตัดหญ้าไปเนาะ คิดว่าผักบุ้งมาผัดผักบุ้งไฟแดง กินกับข้าวสวยที่นี่ไม่ได้นะ ก็เลยเห็นผักก็เลยเก็บผักตอนที่ ออกหลังบ้านมาเนาะประมาณนี้นะ โอเคสักแป๊บๆนะสักแป๊บๆก็ยังนั่นละ อืมซอฟลงละ ซอฟละใส่ผงนัวดีกว่า ไม่ไม่ชอบใส่ผงนัวเพราะอย่างนี้แหละไม่ชอบบอกตรงๆว่าไม่ชอบใส่ผงนัวนะ ไม่ซื้อมาตอนที่เอ่ออะไรเนาะ น้องๆเขาจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกัน ไปซื้อตอนไหนไม่รู้ลืมไปละ ซอสมันไม่ให้มันเผ็ดนะ ไม่ให้เขาเผ็ด แค่นี้ค่ะ มันเหมือนผักหวานนะผ่านน้ำร้อนก็สุกแล้วค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราชิมอีกทีหนึ่งตามหลักแอดจะชอบใส่พริกไทยนะพริกไทยอ่ะพริกไทยเม็ดนะคุณท่านค่ะจะลงตัวเลยเนาะกลิ่นเขาก็จะหอมพริกไทยเม็ดอ่ะมันไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอกกินอะไรมันก็ไม่เป็นไปเจ็บท้องหรอกนะแต่กิน กินผักพริกสดๆอ่ะมันรู้สึกจะเจ็บท้องนะประมาณนี้นะ อืมมาแล้วโอเค โอเคมาแล้วค่ะเราต้องเติมเกลือค่ะเกลือมีไหนแล้วลูก ย้ายครัวย้ายไปย้ายมาแล้วไม่รู้เกลือเป็นไปมุดอยู่ตรงไหนไม่รู้ เกลือของเราหมดหรือยังไม่รู้วันนั้นก็เอาไปทำ เขาเรียกอะไรอะไรเนาะ เอาไปจัดการ จัดการอะไรบางอย่างที่ที่มารบกวนน่ะนะที่มารบกวนเรา มารบกวนพืชผักของเราเออเนาะแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้มีเสียงเกลือละ เกลือมาแล้วค่ะ เสียงเกลือมาแล้วค่ะ ว่าทำงานได้แล้วนะคะ แสดงว่าห้านาทีเหลืออีกห้านาทีก็จะเป็นหน้าที่ของเรา เหลืออีกห้านาทีนะจ๊ะ งานของเราก็จะรอแล้วได้ยินเสียงเตือนมาแล้วใส่ไปแล้วนะเกลือค่ะลุงท่านค่ะ อืมเสร็จแล้วมันก็แค่นี้แหละสุกแล้วกินได้แล้วนะทุกท่าน อืมแค่นี้ก็กินได้แล้วแค่นี้แหละ ตักข้าวมาร้อนๆมากินได้เลย อืมบ่ต้องพูดถึงไผ่ละลำแต่ลำมาเจ้า โอ้อันนี้ลำแต่แต่นะ เพิ่นออกมาแล้วได้เลยเด้อ เพิ่นได้แล้วเนอะเพิ่นได้แล้วเนอะเพิ่นได้แล้วเนอะแกงเพิ่นนาแกงเขียวๆนี่เด้อสีเขียวเด้อกินมันมีประโยชน์กับร่างกายเฮาเด้อ อันนี้เชื่อว่าวิตามินอะเต็มคาราเบลเลยนะเจ้ามาเจ้าเขาจะจะตักแล้วเด้อ จะตักแล้วเจ้าเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเนาะเจ้านี่ แต่อีแหละเห็นไหมเดี๋ยวใจน้อยๆนะมีนักขนาดเด้อเนี่ยนะ นี่เลยเขาเจ้าก็จะตักขึ้นมาละ โอ้ลืมปิดไฟปิดไฟก่อนเด้อนี่ โอเค แล้วเราก็มีอ่าเคล็ดลับน้ำล้นเหมือนเดิมนะเจ้า <laughs> ตะกี้บอกฮือหันนะ เดี๋ยวจะฮือหันเด้อว่าเออเราเอาใส่แล้วเด้อประมาณเนี้ยมันไม่ได้ล้นเนาะ อืมเราก็ต่อไปเราก็เอามาใช้ได้นะก็นี่ค่ะ กันน้ำล้นนะ เนี่ยก็ได้หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยโดยประมาณนะคะเนี่ย อืมแต่หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ตามหาป้าแมวสามวันสี่วันไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้ก็แชร์แชร์ไปปุ๊บเราไปวนเอาเนาะพอดีก็เจอนะเออก็ระบบเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะ เพื่อนที่เราเตือนก็ไม่เตือนนะนะวันค่ะอันนี้เรื่องจริงอะนะ อือฮึ นี่ก็อันนี้คือก็แกงผักเสี้ยวเนาะ แกงผักเสี้ยวใส่ปลาย่างแต่มันไม่ไม่ได้ใส่ปลาย่างเนาะ มันแกงใส่อะไรก็ได้นะคะ นะคะเดี๋ยวปล่อยพี่เมียเราเข้าไปนั่งกินนะมันกินร้อนๆมันไม่ไหวนะว่าค่ะ ไปค่ะ และแล้วเราก็ได้อาหารอันโอชะของเรานี่ค่ะ ไปค่ะเราทำงานไปด้วยเนาะ ก็ทำกับข้าวโหลดคลิปไปด้วยนะคุณค่ะนี่ค่ะ นี่เลยจะให้เห็นจะๆว่าเราทำงานกันจริงจังเราไม่ได้หลบไปไหนนะ นี่มือเป็นระวิงเลยนะ คลิปก็โหลดเนาะพี่ๆเพื่อนๆเราก็อยู่นะประมาณนั้นโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วนะพี่เมียเรามาแล้วเดี๋ยวน้องไปก่อนเด้อเดี๋ยวเราค่อยกินทำกับข้าวไปด้วยค่ะลืมตัวเองค่ะ นั่นค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งออกจากป้าแมวมาอีกเครื่องไม่ว่างนะทุกท่านค่ะนี่ค่ะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะนี่เลยจะให้เห็นจ่าๆเลยนะนี่เลย นู่นค่ะ กดไปนะมาแล้วค่ะพี่เหมียวเรามาแล้วนะ พี่เหมียวเราก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวเข้าห้องแป๊บหนึ่งนะคะ มีใครมาเมื่อมีใครมาเนาะสองร้อยล้านดวงตาขอบคุณค่ะเน็ตก็ช้ามาก เน็ตช้ามากเลยท่านค่ะเน็ตช้ามากเลยนู่นนะอันเนี้ยตั้งกี่ชั่วโมงแล้วตั้งแต่ไม่ได้ไปเก็บผักแล้วนะนู่นนะเพิ่งได้แปด มันโหลดช้ามากทุกท่านค่ะโอ้โห เทวีสองตามาโดน โดนปิดซะเลยนะน้องวีมาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า มาแล้วมาแล้วทำกับข้าวอยู่ค่ะไม่ได้ไปไม่ได้หลับค่ะเอาไปจอดบ้านป้าแมวเพิ่งถอยออกมาค่ะ โอ้ยหอนแต่หอนว่าพี่น้องเลย มีคนมาทวงบอกว่าเรานอนหลับหรือเปล่าไม่ได้นอนหลับนะคะ สวัสดีค่ะเทวีทรงตาโดนซ่อนเลยพี่ประแจพ่อล้างประแจเลย โอ้ยยุงก็กัด โอ้ยมันอะไรนักหนาเนาะเดี๋ยวนะ ทำไมมันล็อกเวลามันล็อกแล้วมันหมุนนะเวลาเราต้องการให้ล็อกเออให้หมุนไม่หมุนนะ อืมที่ขึ้นไลฟ์สดนะไม่หมุนนะก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่มีประแจ โดนซ่อนข้อความ อ้าว มาแล้ว <laughs> พี่บรรจงขาทำกับข้าวอยู่ค่ะเนี่ยอัดคลิปไปด้วย ทำกับข้าวอยู่ค่ะอัดคลิปไปด้วยเนี่ยนั่งนั่งจอตรงเนี้ยออกในสวนมาไม่ไปเอาไปหาผักมาแกงกิน มีหลักฐานเด้อมีหลักฐานเด้อ เรามีหลักฐานนะเราไม่ได้โม้นะนู่นค่ะ เราไม่ได้โม้นะพี่จงบอกว่าเรานอนหลับหรือเปล่าน่าจะมาพรุ่งนี้นู่นนะโหลดคลิปก็เข้าไปอันเดียวนู่นนะพวกนั้นค่ะแกงก็ยังเข้าไม่ได้ตักเลยนั่นนะแกงสุกแล้วมานั่งตรงนี้เด้อนี่แหละ เนาะประมาณนี้เก็บคลิปก็ยังไม่ได้โหลดนะออกไปเก็บคลิปอะไร ออกไปเดินเก็บคลิปได้หนึ่งคลิปก็เก็บผักมาแกงอีกมันก็เลยยาวเลย เห็นไหมทำไมมันกึกกึกกักกักหลังงงอ่ะนะ งงมากเลย นะฮะ งงมากมาก โอ้ยพี่น้องอยากอาบน้ำก็อยากอาบน้ำในเวลานี้นะมันมาหมดเลยทั้งพี่ทั้งน้องบอกตรงๆ อยากอาบน้ำมันร้อนเนาะเฮ้ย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  มันไม่เชื่อเรื่องของน้อง แม่เป็นซะอย่างนี้นะไอตัวเล็กนี่นะ กินแล้วนะน่ะกินแล้วนะหมดแล้วนะน่ะ อือฮึยังเออนั่นแหละกินให้หมดเลย กินหมดเลยทุกท่านค่ะ <laughs> มันหมุนพี่จงเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเอองงเหมือนกันเข้าห้องตัวเองหมุนติ้ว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 นะ อืม นี่ไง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 เอาเข้าไปดิเอาเข้าไปดิ เออมดก็ไต่ไรก็ตอม อะไรกันนักหนาชีวิตแม่นแม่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 นมชีวิตเรียบง่ายเนาะมันไม่ง่ายแล้วนะทีนี้ ไหมมันเข้าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเอามาละมาละเข้าได้ละโอ้โหถาปณีมาน้องถาปณีสวัสดีค่ะ ยุงกัดมดกัดสวัสดีค่ะน้องถาปณี น้องถาปณี วันนี้น้องกิวรู้สึกตัวแล้วเด้อเขาแจ้งมาลืมเอาไปลง กินทุกอย่างยัง กับแพ้ตาบอด <laughs> ผักมันกินได้เนาะพี่ยงผักกินได้หมดกินได้หมดอะไรนะเออ ไม่ต้องกลัวหรอกผักนี่ก็กินได้เนี่ยผักนี้เนี่ยเออกินได้หมดแหละเนาะ ขอบคุณค่ะพี่จงพี่จงเซลในห้องนู้นนะนะเออเรามาเผาห้องนี้พี่จงพี่จงพี่จง เห็นไหมหัวเราะกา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 กินได้วะเหมือนแพะตาบอดอะไรนะแน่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  เนี่ยกินทุกอย่างยังกับแพะ เรากินได้หมดเราเป็นคนอยู่ง่ายๆเรียบๆไงนี่คือคนเรียบง่ายนี่คือตัวเรานะ อืมใครเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงง่ายเด้อนี่เนี่ยเห็นไหมก็ไปดูเขาอะ ไปดูน้องเขาเกี่ยวข้าวแหละเออแล้วก็เตลิดไปนู่นแหละทั้งวันทั้งวัน <laughs> ใครอยากเอาไปเลี้ยงบ้างมาเลี้ยงง่ายจะตายเอาไปกินง่ายนอนง่ายกินหลับทั้งวันทำงานได้ทั้งวันอะนะประมาณนี้ <laughs> แกคงหาอะไรทำทั้งวัน <laughs> พี่จง คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก น้องวีพูดมาถูกต้องนี่แหละเดินไปเก็บพริกหลังบ้าน เห็นใบอะไรก็กิน ใบอะไรก็ได้ที่มันกินได้ไงมันประทังชีวิตอยู่ไงได้หมดนะเป็นเดือนเดือนไม่ให้ไปตลาดขอแค่มีกะปิน้ำปลาหรือมีอะไรอยู่ในบ้านอะอยู่รอดจ้า ไม่หมดตังค์สักบาทก็อยู่ได้จ้า เอานี่เรื่องจริง <laughs> อันนี้เรื่องจริงอ่าตรงเนี้ยพูดให้ให้รู้เลยพี่พี่จงเอาดิอันนี้จริงๆอยู่ได้นะจะบอกให้เออเป็นคนเรียบง่ายไงไม่ต้องไปยึดติดอะไรแล้วทั้งสิ้นอะนะ <laughs> ไม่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 เอาเด้อจ้า <laughs> แล้วก็ชุดทำงานด้วยไม่ไม่ไม่เลือกนะชุดทำงานอ่ะเวลาพร้อมเวลาไหนจัดเลยค่ะไม่ต้องเอาเปลี่ยนชุดนู่นไม่ไม่ไม่ต้องค่ะนะใส่ชุดนอนอ่ะนั่นเลยเห็นไหมมีเอี้ยมมีเสื้อคลุมไปแล้วค่ะไม่ต้องไปถอดไปได้อะไรหรอกอยู่ได้ทั้งวันค่ะ จริงอันนี้เรื่องจริงเป็นคนเรียบง่ายไงสไตล์ง่ายๆไง เขาเกิดปีหมูไงเขาก็ต้องกินหมดเลยดิกินไม่เลือก เกิดปีหมูไงหมูมันกินผักอ่ะ <laughs> อ่า ไปเก็บผักแล้วไปเจอนี่แหละเออไปเก็บผักมันเนี่ยไปเจอน้องเขาดูดข้าวตรงนี้เอาดูเห็นไหม หลังบ้านเราก็ยังไม่พ้นน่ะนะนะฮะไออาร์ตเนี่ยนะไอเบิร์ดสิไม่ใช่อาร์ตไอเบิร์ดสิวันนั้นมาสะเออนี่แหละท้ายคลิปตรงนี้แหละมีไอเบิร์ดทวงเลยนะเมื่อไหร่จะมาทำให้ป้ามา ทวงเลยนะ ทวงตัวเป็นๆเลยนะ เอาหายไปไหนกันหมดอะ <laughs> คอมเมนต์ไม่ขึ้นคอมเมนต์หาย <laughs> หอมหอมผักไอ้แกงผักนี่ก็หอมมาเตะจมูกแล้วหิวข้าวแล้วนะเนี่ย หิวข้าวแล้วโดจะกินข้าวแล้วโดพี่น้องโดได้กี่นาทีแล้วอะเนาะพี่เมียเรานุ่นก็จะจบไอ้นี่ก็จะเตรียมจะกินข้าวอ้าวเสร็จแล้วนะนี่เสร็จแล้วนะเห็นไหมโหลดคลิปอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโหลดคลิปอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โหลดคลิปอยู่จ้านี่จ้านี่จ้าอือฮะ วงระยะอีกแล้วเอาไปลงพวงระยะเลย นะนี่แหละมันต้องมือต้องซ้ายขวาต้องทำงานนะไม่ใช่มาอยู่นิ่งดูได้นะนี่อยู่บ้านท่านอย่าอยู่นิ่งดูได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นอันนี้เลยใช่เลยอาโหลดแล้วนะคะ เอา เอาไม่ทำงานจะเฉยเลยเนี่ยเห็นไหม เอาเรื่องอะไรอ่ะ มันร้อนหรือเปล่าเนี่ยเครื่องเนี้ยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยล็อกหน้าจอเราอีกต่างหาก นี่นะอ้าวไม่ไม่ได้อ่ะเห็นไหม เอาอะไรไม่รู้เตือนมา อืมจะโหลดคลิปจ้าออกไปจ้า โหลดไม่ได้เห็นไหมมีปัญหา มีปัญหาอย่างนี้แหละไม่ใช่ราบรื่นเนอะชีวิตไม่น้องไม่พี่ชงพูด มันต้อง reset ก่อนไหมเนี่ยพี่น้องคะงงค่ะ อือฮะ ไม่ได้นะนู่นนะคือข้างบนนู่นนะไม่ไม่ทำงาน reset ก่อนค่ะ แบตเตอรี่ก็เต็มร้อยนะแบตเตอรี่เต็มร้อยนะนู่นนะเอองงเอา reset ก่อนอ่ะแล้วค่อยว่าโอ้ยเนาะ อืมชะงักไปละ โอเคคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีกับทุกท่านทุกคนนะคะช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะแกงหน่อไม้แกงผักอันนี้อายะนะนะอร่อยค่ะอร่อยนู่นนะเปิดเปิดใหม่ละ จะโหลดคลิปลงอ่ะนะเดี๋ยวก็อาบน้ำอาบน้ำปุ๊บพี่จงรอขึ้นไลฟ์เลยเด้อพี่จงเตรียมตัวเลยเด้อ เตรียมตัวขึ้นไลฟ์เลยค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ